ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับรองรับทุกระบบเลยทั้ง PC Android และ iOS สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยครับมาวันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะที่หลายๆคนรอคอยก็รีวิวประดับบาดแดนนะครับผมนะก็ได้ไปฟาร์มไปเวลนะไปทดลองดูคร่าวๆแล้วล่ะก็พอเป็นระดับหนึ่งแล้วนะก็ ตัว Bard Dance เนี่ยมันใช้ของHunter ได้เลยนะมันใส่ของแบบเดียวกับ Hunter ได้เลยหรือว่า status เนี่ยจะเป็น status Dex AGI เหมือนHunter ได้เลยแต่ที่ผมอัพ Dex กับ Vit เนี่ยเพราะว่าเอาไปจะไปลงแมกมาเนาะที่ยังไม่อัพ AGI เนี่ยเดี๋ยวจะลองก่อนว่า มันจะได้ไม่ติดไอ้ curse บ่อยในแมกมาเดี๋ยวจะลองหลายๆ map ให้ดูแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะลองอีก status ให้ดูแล้วกันนะโอเคมาดู รายละเอียด ประดับ นะก็ออ status 2เหมือนประดับอาชีพอื่นๆนะแล้วก็โจมตีมอนทุกขนาดเนี่ยแรงขึ้น 10% นะสามารถใช้ skill Server Rainstorm Level 5 ได้ทุกๆการอัปเกรดไอ Passive Skill เนี่ย skill Musical Dancing เนี่ยเป็น skill นี้เนาะไอ skill เขียวๆเนี่ยทุกๆการอัปเกรด1ขั้นเนี่ยจะเพิ่มความแรงของ skill ที่ให้มาเนี่ยไอ Server Storm เนี่ย 30% ถ้าอัพ10ก็จะเป็น 300% ก็คือแรงขึ้น 300% นั่นเองนะ แล้วก็สำหรับ skill อันนี้เป็น skill หมู่นะไอ skill Server Rainstorm เนี่ยเป็น skill หมู่ส่วน skill เดี่ยวเนี่ยจะเพิ่มความแรงของ Musical Strike เนี่ยเป็น skill นี้เป็น skill ของ Bard อยู่แล้วนะเป็น skill class ของ Bard อยู่แล้วก็เพิ่มความแรงเนี่ย 500% แต่จะใช้ SP มากขึ้น 5 เท่าก็คือว่า skill เนี่ยปกติแล้วจะใช้ SP 9 หน่วยก็คือ 5 เท่าก็คือ 9 5 45 ก็จะใช้ครั้งละ 45 หน่วยก็คือจะเปลือง SP นั่นเองนะแต่ความแรงนี้ไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวจะ test ให้ดูใน map เลยละกันนะโอเคครับผมก็เดี๋ยว ไปลองใน map แมกมาก่อนเลยนะ ครับผมก็ส่วนธนูเนี่ยพวกธาตุเนี่ยก็ เปลี่ยนลูกธนูได้เลยนะ เปลี่ยนลูกธนูได้เลยถ้าจะยิงตัวธาตุไฟเนี่ยก็ใช้ธนูน้ำมันก็จะแรงขึ้นนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแทบไม่ต้องเปลี่ยนลูกธนูเลยนะใช้ลูกธนูเงินมันก็แบบ skill เดียวก็หายแล้ว โอเคกด Improve แล้วก็ ดอกละ 17,000 18,000 เลยนะยิงไอ้ Nightmare นะ อันนี้เป็นธนู เงิน ส่วนตัวอื่นเนี่ย ไอ้ Nightmare มันไม่ใช่ธาตุไฟไงมันโดนธนูเงินมันจะแรงกว่า อย่างตัวอื่นเนี่ยโดนดอกละ 8,000 ใช่ไหมแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นธนูน้ำเนี่ย ทุกๆการใช้ skill เนี่ยจะกินลูกธนูเนี่ยทีละ20ดอกนะ เปลี่ยนเป็นธนูน้ำเนี่ยตัวอื่นโดนทีดอกหมื่นสองหมื่นเลยนะถ้าไม่ใช่ Nightmare นะเพราะว่ามันไม่ใช่ธาตุเดียวทั้งหมดในแมกมานะ แต่ถามว่าใส่ธนูน้ำเนี่ยแม็กไอ้นี่ตายไหมก็ตายหมดนะไม่ว่าจะเป็นธนูเงินหรือ อุ้ยเสียงดังเกินปะ ไม่ว่าจะเป็นธนูเงินหรือธนูน้ำเนี่ยตัวไหนก็ตายหมด skill มันจะออกเป็น11ฮิตนะ ฮิตหนึ่งในการออกก็จะเป็น 0.3 วินะเห็นเขาบอกมานะ <laughs> skill นึงก็จะออก11ฮิต มันจะตึกตึกตึกอย่างเงี้ย11ครั้งเลย แล้วก็ cooldown skill จะเป็น cooldown 3วินาที มันจะไม่ต่อเนื่องนะอย่าง skill เนี้ย เราก็ลากเข้ามามันก็โดน skill ต่อได้แต่ skill มันจะ cooldown 3วิ หน้าตา skill ก็อย่างนี้เลย skill น่าจะลงตรงที่เราปล่อยนั่นแหละไม่ได้ลงรอบตัวนะมันจะลงตรงที่เราปล่อยนั่นแหละเราปล่อยไปไกลๆตัวมันก็จะออกไกลตัว แต่ไม่ไกลมากนะมันก็ไม่ได้ไกลมาก โอเคส่วน skill เนี้ยก็จะใช้ธนูนะ ใช้เป็นโบนะ ไอ skill ที่เขาให้มาเนี่ย skill ของคลาส3เนี่ยไอ Silver Rainstorm เนี่ยใช้ธนู โอเคก็ดูเอาว่ามันโอเคไหมสำหรับ จริงๆต้องใส่ของดูดเยอะกว่านี้นะของดูดก็ผมก็มีแค่ เนี่ยที่ยืมเข้ามานะก็จะมีแค่ ไอ ไรเวิร์ดแดงถ้าเป็นพวกปีกวาหรือว่าธนูเนี่ยเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรอะ แมงแดงอะผมว่ามันก็น่าจะดูดดีกว่านี้นะแต่ ก็ แต่ความแรงไม่ต้องพูดถึงเลยนะก็คือ skill เดียวก็คือหายหมด หรือว่าถ้าลง skill ไว้แล้วมอนเพิ่งจะเดินตามมาเนี่ยคล้ายๆ Storm Gust เลย คล้ายๆเหมือนแบบ skill Storm Gust เลยที่แบบวางรอไว้แล้วแล้วให้ลากมอนเดินตามเนี่ย เดี๋ยว มอนเดินตามมาที่หลังเห็นนะมันจะติด curse ท้าเอจิเนี่ยติดบ่อยกว่านี้นะ ท้าเอจิติด curse บ่อยกว่านี้ติดนานด้วย โอเค เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน เดี๋ยวลองสำหรับ สาย map หุ่นนะเดี๋ยวลอง map หุ่นให้ดู ก็ skill เนี่ยมันเป็น skill ไล่นะซึ่งใช้ dex นะใช้ dex ในการไล่นะครับก็ เดี๋ยวลองหุ่นอยู่ไหน ใช้ dex ในการไล่แต่ผมลองแล้วนะ dex เนี่ยไม่ต้องจำเป็นต้อง160แบบผมก็ได้นะอันนี้ผม161เลยนะจริงๆแล้ว dex แค่150อ่ะ150ก็นี่แล้ว ไล่ไลหลอดแล้วนะแค่110ก็ไล่ไลหลอดแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนธนูน้ำเป็นธนูหนึ่งก่อน แต่ผมว่าน่าจะเปลืองธนูเงินหน่อยนะถ้าจะลากก็ลากคุ้มๆเลยธนูเงินใช้ทีละ20ดอก แต่ตัวธนูเงินไม่แพงหรอก skill เดียวก็ตายเนี่ยดูอโพคาลิปก่อนอโพคาลิปก็ตายนะ ลองหุ่นอโพคาลิปก็ตายนะอโพคาลิปว่าโดนดอก มันไหลฮิตอ่ะ คือมันลงไหลฮิตอ่ะ ยังไง มันโดนใน skill เดียวอยู่แล้วอ่ะ ประมาณนี้เลย skill ไวแต่ว่า skill มันไร้หลอดแต่การ delay skill มัน3วิบางทีแบบ skill ไม่ต่อเนื่องนะก็ต้องแบบ เดินเดินเดินเต็บๆหน่อย เดินเต็บๆหน่อยแต่ถ้าปล่อยลงแล้วก็จะเหมือนพวก Storm Gust พวกอันนั้นแหละ คือปล่อย skill ทิ้งไว้แล้วเดินมอนลากเข้ามาได้เลย โอเคสำหรับ map หุ่นก็ประมาณ ครับผมว่ามา map KD ชั้น2นะลองกับตัวพวกเนี้ยที่เลือดเยอะๆเลยอ่ะ ก็โอเคนะประมาณอุ๊ยจะแตกวะเนี่ยผมเนี่ย โหมัน ก็คือ skill เดียวตายอยู่แล้วแต่แค่ว่ามันจะโดนหลายฮิตหน่อย จะโดนแบบต้องโดนหลายๆฮิตหน่อยอ่ะมันถึงจะร่วงอ่ะ ก็ฮิตละ 7-8 พันอ่ะ ฮิตละ 7-8 พันแต่ว่าก็ลงจนตายอยู่แล้วเพราะมันหลายฮิตอยู่แล้วไอ้ skill เนี้ย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับสาย skill หมู่เนาะสาย skill หมู่ก็เท่านี้แล้วกันโอเคครับเดี๋ยวผมลองมาใช้เป็น skill เดี่ยวนะซึ่งมันต้องใช้ ไวโอลินนะต้องใช้ไวโอลินแต่ว่า status เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องควรมี AGI แต่ผมจะลองแบบไม่มี AGI ให้ดูก่อน จะลองแบบไม่ใช้ AGI ให้ดูก่อนนะ ดอกละหมื่นเนาะ ดอกละหมื่นต่อเนื่องปะ ไม่ค่อยไวไม่อัพ AGI มันจะไม่ค่อยไวนะ มันจะ delay หน่อย แต่ดอกละหมื่นอันนี้คือแบบไม่มีการ์ดนะไม่มีการ์ดแบบกากๆเลยนะแล้วก็แต่ของเนี่ยโจมไกลหมดเลยนะมันเลยน่าจะแรงแล้วก็เดี๋ยว ลองรี status ให้ดูแล้วกัน โอเค ผมก็เป็น DEX ก็เดี๋ยว DEX 99โอเคครับก็จะเป็น DEX 99เนาะ DEX 99แล้วก็ AGI เนี่ย92เพราะว่าตัวละครผมมัน ยังไม่99นะตัวละครผมมันแค่95เอง โอเคจากเมื่อกี้นี้เดี๋ยวโห buff ผมหมดว่ะเดี๋ยวผมต้องเอาไปเอา buff ก่อน ครับผมมา ไป เอา buff มาแล้ว หุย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  อันนี้ผม skill ที่2นะ skill เดี่ยวนะ Mystical Strike นะ อ๋อแต่ถ้าอาเบจิมันก็จะแบบรัวๆได้เลยนะ อาเบจิรัวๆได้เลยอันนี้คือแบบ ให้ดูความไวในการไอ้นี่นะ ความไวในการ skill อะ เหมือนมันแบบมันไม่ต้องติด delay เหมือนเบิ้ลน่ะ คือแบบมันไวกว่าเบิ้ลนะผมว่ามันไวกว่าเบิ้ลน่ะ แต่แบบมันแรงกว่าด้วย มันแรงอยู่แล้วมีประดับอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวลองแบบถอดประดับดูนะถ้าสมมติว่าไม่มีประดับเนี่ยแต่ใช้ skill เนี้ยเฉยๆอะ โห ดอกละ1,000อะ <laughs> ดอกละ1,000นะเพิ่มความแรง 500% นี่คือแบบ เพิ่มมาโหดมากเลยนะ เห็นปะ จากดอกละ 1,300 เนาะเป็นดอกละ 10,000 อันนี้พูดถึงแบบ ความแรงระหว่างประดับกับไม่ประดับนะส่วนความแรงมันแรงกว่านี้ได้อีกนะมันแรงกว่านี้ได้อีกถ้า ใส่การ์ดผมไม่ได้ใส่การ์ดนะเพราะว่าผมแค่รีวิวนะมันเปลืองเงินผม <laughs> ครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันถ้าจะเล่น สายเดียวเลยอ่ะ ถ้าจะเล่นแบบไม่อยากรี status ไม่อยากรีไปรีมาผมว่า dex 99เนี่ยกับ AGI ก็โอเคนะแล้วเดี๋ยวถ้าไปแมกมาแล้วมันโดนไอ้เนี่ยเราใช้ Panacea เอา ถ้าโดนพวก curse หรืออะไรพวกเนี้ยเราใช้ Panacea แก้เอาเนาะมันจะได้โยกมาเล่น skill เดี่ยวได้ด้วย skill Mystical Strike เนี่ยได้ด้วยแล้วก็ไอเนี้ยมันโอเคแค่ DEX อยู่แล้วเอาจริงอ่ะไอ Rainstorm เนี่ยไม่ต้องอัพ AGI หรือว่า VIT เลยก็ได้นะไม่ต้องอัพอะไรเลยยกเว้น DEX มายังไงมันไล่เร็วแล้วมันก็มี damage ATK ของมันอยู่แล้วเพราะว่าอัพ DEX มันได้ ATK ใช่ไหม ก็คือ มันเน้น DEX อยู่แล้วสำหรับผมว่า อย่างที่พี่ๆแนะนำมานะใน stream ผมก็เป็น DEX เนี่ย DEX กับ AGI เลยก็คือเล่น2สายไปเลย ผมว่าเนี่ยอัพ status เนี่ยก็คือได้ทั้ง skill เดี่ยว skill เดี่ยวมันแบบ ไวด้วยไงมันปึ๊บปึ๊บปึ๊บไวด้วยเนาะอย่างเงี้ยแล้วก็เป็น skill หมู่ก็ไวด้วยเช่นกัน แต่ว่าmana ผมหมดละ อะไรเนี่ยไม่มีความพร้อมเลยผมเนี่ย นั่นแหละก็ได้ skill หมู่ด้วยอย่างเงี้ยแล้วกันskill หมู่ด้วยก็ไวด้วย แต่แค่ว่า อาจจะมีเลือดน้อย ก็ไม่น้อยนะ 4,800 ก็ขอแค่พิวๆแล้วกัน ส่วนไอ้ skill เนี่ยมันก็ออกเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะออกเป็นฮิตอ่ะ1 0 0.3 วิก็คือออก1ฮิตมันจะออก3 วิอ่ะ3 วิก็คือนั่นแหละ9 hit 10 hit 11 hit อยู่ประมาณนี้แหละ ถ้าเวล5แล้วนะลองอ่านดูดีๆ skill ประดับ ครับก็ประมาณนี้นะ ไม่ได้ นานไม่ได้งงอะไรนะอยู่ที่ว่าชอบหรือเปล่าตัวส่วนตัวผมมองว่า มันไม่ค่อยต่อเนื่องนะมันไม่ค่อยต่อเนื่องแต่ว่า มันก็หลายฮิตแล้วมันก็แรงดีอ่ะ ลากมาก็คือหมดอ่ะ ลากมาก็คือหมดแต่ขอแค่แบบพิ้วๆหน่อยผมมองว่าแบบต้องเดินพิ้วๆหน่อยเพราะว่า บาทเนี่ยเลือดมันน้อย บาทเลือดมันน้อยแล้วแบบ แต่มี AGI ก็โอเคผมว่าอัพ AGI เลยก็โอเคเอาไว้หลบมอนเวลาลากด้วยโอเคเลยผมว่า deck AGI เนี่ยโอเคเลย สำหรับผมนะแต่ถ้าใครจะติดวิทอย่างเมื่อกี้นี้ที่ผมอัพลองอัพดูในแมกมานะก็ได้นะเวลาโดนตีมันก็แต่มันจะเปลืองหน่อยก็ต้องปั๊มเอาแต่มันจะแบบไม่โดนดอกเดียวตายแบบไม่โดนลุมทีเดียวตายอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าอัพ AGI หลบมอนก็ work เล่นได้2สายด้วยไม่ต้องอัพไม่ต้องรีไปรีมาถ้าจะเล่น skill เดี่ยว skill หมู่นะ ก็คือ status เดียวกับ hunter ไปเลยจบๆผมว่าในประดับอาชีพนะ ส่วนรายละเอียดนั้นมันก็น่าจะมีมากกว่านี้นะถ้าใครอยากจะลอง test damage หรืออยากจะลองใส่ของนู่นนี่นั่นก็ ไปจัดกันเลยนะพวกพี่ๆคนไหนนะอยากจะลองมาเล่นดูก็จัดเลยเพราะว่าถ้าใครมีของ hunter อยู่แล้วเนี่ย มาเล่นประดับ Bard Dance ด้วยเนี่ยก็ดีก็ลองดูได้นะครับผมนะผมว่าก็ใช้ได้ ก็ดีอ่ะก็ดีแหละ ครับก็ประมาณนี้นะครับรีวิวประดับเนาะขาดตกบกพร่องตรงไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ด้วยละกันนะคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะโอเคก็ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับโอเคไปละ
Love who you really are.